มารีวิวน้ำ น้ำพริกกากหมูนะครับ อันนี้เพื่อนผมทำเองนะครับผมใครสนใจติดต่อได้ที่เพื่อนผมเลยนะครับ เพื่อนผมชื่อมุกนะครับนี่ผมจะมารีวิวรสชาตินะครับ เพื่อนส่งมาให้ชิมนะครับผม ผมจะรีวิวให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไง แต่กลิ่นกลิ่นหอมมากเลยครับผมเพื่อนๆดูนะครับ หมูเน้นกากหมูเน้นครับ ใส่ลงไปในข้าวแบบนี้นะครับ ลองกินดูนะครับ รสชาติโอเคครับผม กินคู่กับผักนะครับ ก็น้ำพริกกากหมูครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง Facebook เพื่อนผมไว้ให้นะครับ ทักไปถามได้เลยนะครับผม ราคาไม่แพงครับผม อร่อยด้วย คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ